พรหมญาณผมเห็นเมื่อก่อนตอนแรกเลยตั้งแต่พรหมญาณออกมาจากรุ่นแรกๆผมก็เห็นผมก็รู้สึกแปลกใจแต่ตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้จักพรหมญาณสักเท่าไหร่นักท่านได้ทำนายเรื่องของโควิดก็เลยทำให้รู้จักพรหมญาณแล้วก็อยากจะเข้าใจว่าพรหมญาณเนี้ยมีหลักการวิธีการทำนายยังไงที่แตกต่างจากศาสตร์อื่นๆ
เผื่อจะได้มาดูดวงให้ญาติพี่น้องตัวเอง บางคนทำอะไรทำการค้าอะไรติดขัดก็มาถาม เพราะไม่มีทุกคนที่ประสบความสำเร็จหรอกเนาะบางทีก็มาถามอะไรได้ ตอนที่น้องหลานป่วยนะ มาเปิดไพ่นะเขาบอกว่าเปิดครึ่งครึ่งนะ แต่มาดูไพ่แล้วมันไม่เป็นไรเลยอ่ะก็ทายเขาว่าไม่เป็นไรมันก็ไม่เป็นไรเลย หายปกติเลยอ่ะ ดี
ก็รู้สึกว่าเป็นศาสตร์ที่แบบ น่าสนใจค่ะ เพราะว่าแบบการทำนายอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเช่นวันเกิดของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างตรง ก็เลยก็เลยสนใจค่ะ อยากลองเรียนดูในเบื้องต้นคืออยากดูให้ตัวเองก่อนค่ะ แล้วก็คนในครอบครัวเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าอนาคตถ้ามีโอกาสได้ได้ทำเป็นอาชีพเสริมก็ก็ยินดีค่ะ
มานาทังสุ ปัจฉิมันติสังราชาทังสุ อุตรันติสังราชากุเวโรตาจตุโลทิสาทัสสันลมานาทันตา
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
สาเหตุที่อยากมาเรียนไพ่พรหมญาณเพราะว่าพอดีไปดูคลิปรายการสารพันมูของคุณบ๊วยแล้วได้เห็นอาจารย์สัมภาษณ์ก็เลยอยากรู้ว่าอาจารย์เป็นใครก็เลยได้เข้าไปดูรู้จักอาจารย์มาสี่เดือนแล้วเกิดความศรัทธาก็เลยมาลงเรียนค่ะ
ส่วนตัวก็ชอบแบบว่าในรูปของไพ่ในเทวดาในพรหมในในศาสตร์ของโหราศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะดูศึกษาศาสตร์แล้วก็เชื่อมั่นในตัวครูบาอาจารย์ด้วยค่ะ
ตอนแรกสุดอยากเรียนเลขศาสตร์ค่ะ แต่ว่าพอทักไปแล้วก็ทางทีมงานแจ้งว่าหลักสูตรเลขศาสตร์เนี่ยค่ะ มันเต็มแล้ว แล้วก็แนะนำว่าให้ลองมาเรียนไพ่พรหมญาณดูค่ะ พอทางทีมงานแนะนำมาว่าเออมีไพ่พรหมญาณนะ แนะนำให้ลองเรียนอันนี้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยไปลงเลขศาสตร์ภายหลังก็ได้ ตอนนั้นก็เลยโอเค ลองตัดสินใจมาเรียนไพ่พรหมญาณค่ะ
ปกติก็คือเคยเคยดูดวงบ้างอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าบางทีคำถามที่เราอยากจะรู้อย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราไม่ได้อยากรอคนอื่นเนาะเราก็เลยแบบมาเรียนเพื่อที่จะดูของตัวเองด้วย แล้วก็รวมไปถึงตอนนั้นได้ดูคลิปจากสารพันมูด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่ามีความสนใจในศาสตร์นี้มากขึ้นค่ะ
ดูดวงไพ่พรหมญาณกับรุ่นพี่รุ่น หกสิบเจ็ด เป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ ทุกครั้งที่ดูก็จะเกิดความแบบมหัศจรรย์มากเลย คือบางสิ่งบางอย่างที่เรายังยังไม่ได้พูดออกไป หรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะค่ะโดยที่เราก็ยังไม่รู้ ครูไพ่ก็จะแนะนำก็คือก็คือจะเตือนเตือนสติเราเสมอค่ะทำให้เราแบบรู้สึกว่าครูบาอาจารย์ก็ยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คือยังยังดูแลเราเกิดความรู้สึกแบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาให้มาเรียนไพ่พรหมญาณนะคะ
ปกติเป็นคนที่ชอบดูดวงแล้วก็ศาสตร์พวกนี้อยู่แล้วฮะพอดีว่าได้พบกับอาจารย์ทองอุ่นนะฮะอาจารย์ทองอุ่นเขามาเรียนไพ่พรหมญาณก่อนแล้วผมก็เลยทักไปให้ท่านดูปรากฏว่าไพ่เปิดออกมาเนี่ยแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นกว่าที่เคยไปดูในอดีตที่ว่าแพงๆเป็นพันสองพันอะไรเงี้ยยังไม่แม่นเท่ากับอาจารย์ทองอุ่นเลยฮะปรากฏว่าเปิดไพ่ออกมาเนี่ยมัน มีไพ่ที่อาจารย์บอกเป็นไพ่หมอดูขึ้นเยอะอะฮะอาจารย์บอกว่าเอ้ยให้มาให้มาเรียนเถอะ มาลงเรียนอะไรเงี้ยผมก็เลยลองมาลงเรียนดูครับ
ส่วนตัวที่เราสนใจเรื่องด้านนี้ก็คือในครอบครัวเราเนาะมีเรียนในรุ่นของ เจ็ดสิบแปด มานะคะ แล้วเราอ่ะได้อยู่ในเรื่องของตรงเนี้ยเริ่มอยากศึกษาจริงจังเราก็เลยแบบสนใจที่จะมาเรียน
เคยไปดูดวงกับลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะตอนนั้นนะคะมีคำถามเราก็ไม่ไม่มั่นใจว่าจะแม่นไหมหรืออะไรปรากฏว่าเปิดไพ่ออกมาค่ะแล้วสิ่งที่แบบน้องเขาอ่านไพ่มาคือตรงกับที่เราตั้งใจเราก็ทำตามปรากฏว่าซึ่งก็คือทำให้เราเชื่อมากๆเลยค่ะแล้วพอหลังจากนั้นก็เลยศรัทธาแล้วทำให้ตัดสินใจมาเรียน
เห็นอาจารย์จาก อี พี สี่สิบหก ค่ะสารพันมูนี่คือแบบหลงรักอาจารย์เลยรู้สึกว่าถ้าเรียนแล้วคนนี้ต้องสอนเราได้ดีแน่ๆเลยก็แค่ชอบตรงนี้มาก่อนแล้วก็เห็นอาจารย์วันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ก็ ลงทะเบียนเรียนเรียบร้อยเลยค่ะ
ก็สนใจมาเรียนศาสตร์พรหมญาณเนี่ยเพราะว่าเห็นอาจารย์ใน YouTube เยอะแล้วนะครับแล้วก็เดิมทีก็ศรัทธาในหลวงพ่อฤาษีอยู่แล้วด้วยครับก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเห็นอาจารย์ให้ความรู้ใน YouTube นะครับแล้วก็คิดว่าเออศาสตร์พรหมญาณเนี่ยแม่นยำแล้วก็เชื่อถือได้นะครับแล้วก็คิดว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนนะครับก็เลยอยากจะมาเรียนนะครับ
รู้จักไพ่พรหมญาณน่าจะเกือบสิบปีแล้วค่ะจำได้ว่าหน้าไพ่สวยแล้วก็แม่นจนได้มีโอกาสมาดูกับลูกศิษย์อาจารย์ก็ถามเรื่องนี้ว่าเอ๊ะมีดวงเป็นหมอดูไหมก็เปิดก็อ่ะก็มีไพ่หมอดูขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิสูจน์แล้วแล้วทำไมถึงจะไม่มาล่ะ
จริงๆต้องบอกว่าการที่เรียนศาสตร์ไพ่พรหมญาณเนี่ยแล้วก็ได้พบเจอกับอาจารย์เป็นการอธิษฐานจิตค่ะก็เลยอธิษฐานจิตว่าลูกอยากเป็นหมอดูหากลูกมีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านไหนขอให้ลูกได้ไปเรียนไพ่หรือว่าได้ไปเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์ท่านนั้นนะคะแล้วก็เลยเล่น TikTok อะค่ะเลื่อนฟีดไปเจอกับอาจารย์พรหมญาณก็เลยศึกษาในตัวท่านมาตลอดเลยฟังประวัติท่านตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายมาตลอดเลยค่ะก็เลยสนใจมาลงเรียนนะคะ
พอดีไปเจอคลิปหนึ่งที่อาจารย์พูดแค่ว่าศาสตร์นี้สามารถช่วยคนอื่นได้ มันคลิกแค่คำเดียวค่ะ คือการช่วยผู้อื่น แล้วซึ่งเราก็ในการดำรงชีวิตมันก็มีความทุกข์อยู่แล้วค่ะ เราก็เลยเหมือนกับถ้าเรารู้ในความเป็นไปของทุกสิ่ง แล้วเราสามารถแบบช่วยตัวเองได้และช่วยผู้อื่นได้มันก็จะเป็นบุญอย่างยิ่ง ก็เลยสนใจตรงนี้ค่ะ
เวลาตั้งคำถามให้ภรรยานะครับอย่าถามกว้างอยากรู้เลยถามตรงๆถามซื่อๆหนูจะออกจากงานนี้ไหมไม่อยากทำงานนี้แล้วขึ้นพยายามยมราช คุณไม่อยากอยู่แล้ว ถามเลยครับสมมติจะขายที่เวลาตั้งคำถามให้ภรรยาถามชัดๆเลยจะขายที่ดินไม่ได้ได้เมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่อะ ไพ่ก็ไม่รู้จะตอบเมื่อไหร่ เอาให้ชัดไปเลยหนูตั้งใจจะขายที่ดินที่บางบัวทองสิบล้านบาทเดือนเมษาจะขายได้ไหม คำถามคือจะขอวีซ่าไปอเมริกาผ่านไหมคะจะตอบไงดีเนี่ย มันนั่งนิ่งเลยอ่ะคำตอบอ่ะมันนั่งนิ่งเลยคืออะไรนะ ยากนะ ใจเขาก็อยากบินอยากไปอยากไปอยากไปแต่นิ่งเลยไม่ไป
ไพ่หนึ่งใบอ่ะมันสามารถบ่งบอกอะไรได้มากกว่าที่หนังสือเขาบอก อาจารย์จะมีเทคนิคหรือเคล็ดลับในจุดที่เรามองไม่เห็นน่ะอธิบายให้กับนักเรียนทำให้เราสามารถเข้าใจในการอ่านไพ่ได้ดีขึ้น
สนุกมากเลยค่ะ ก็เหมือนที่อาจารย์บอกว่าถ้าคุณจะหลับวันละหมื่นคุณหลับลงไหมคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยแบบเราก็เราเองเรามีความตั้งใจแล้วเราก็ศรัทธาอยู่แล้วค่ะ เราก็เลยแบบอยากจะมาตรงนี้ค่ะ
ชอบมากเลยค่ะ คือรู้สึกว่าอาจารย์สอนดีมากๆ คือไม่เครียด อาจารย์แบบเป็นคนมีมุกตลกด้วยอะค่ะ แล้วมันก็ไม่ง่วง แล้วก็อาจารย์มีเทคนิคให้ในการจดจำอะค่ะ พวกไพ่ต่างๆ ขนาดตัวเราเองเราไม่ได้แบบเคยดูไพ่พรหมญาณมาก่อน ไม่เคยรู้จักไพ่พรหมญาณมาก่อนนะคะ คือมาเรียนกับอาจารย์ยังรู้สึกว่าเออมันแบบมันดูง่ายอะค่ะ มันเข้าใจง่าย แล้วก็ มันไม่ได้น่าเบื่อค่ะ ทั้งๆที่มันใช้เวลาทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่แบบแปดโมงครึ่งจนถึงแบบเกือบหกโมงเย็นเมื่อวานนี้คือ แต่มันไม่น่าเบื่อเลยค่ะ
ก็สนุกครับอบอุ่นฮะเหมือนพี่กับน้องครับบรรยากาศการเรียนก็คือเป็นกันเองมากๆครับแล้วก็มีสอดแทรกความสนุกสนานตลกไปด้วยฮะมันเป็นการเรียนที่ไม่ไม่ได้เครียดเลยครับ
รู้สึกว่าเข้าใจเนื้อหามากขึ้นแล้วก็กระชับที่แบบว่าเราจะเอาไปสามารถแบบในการดูดวงให้กับลูกดวงต่อไปอะค่ะก็รู้สึกแบบดีมากในการแบบว่าเอ้ยมันตรงกับที่เราเคยเคยอ่านมาในระดับหนึ่งแล้วก็ได้ขยายความมากขึ้นที่อาจารย์สอนค่ะ
ดีค่ะ คือก่อนหน้านั้นอ่านหนังสือเองคืออ่านยังไงก็ไม่เข้าค่ะ แต่พอได้เรียนกับอาจารย์ก็ได้เข้าถึงแบบหัวใจของไพ่ก็ทำให้แบบมันมีแบบ เก็ตมากขึ้นนะคะ
ทุกคนคิดใช่ไหมคะว่า แปดเก้า ชั่วโมงนี้มันต้องเหนื่อยมันต้องล้ามันต้องเครียดแน่นอนแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะเราเข้าใจเนื้อหาของหัวใจไพ่ ไม่กี่บรรทัดเล็กๆเองอะค่ะเราก็จะเคลียร์หมดแล้วก็มันเลยทำให้เราสนุกแล้วก็ไปต่อประเด็นนั้นๆได้เชื่อมโยงต่อกันได้ค่ะก็คือดีนะคะ